ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Charlie, wait. Charlie, here I am.
โอ้โหแม่งโคตรเท่อะ นี่ก่อนกามิน คิดถึงใคร คิดถึงใคร คิดถึงใคร
คิดถึงใครคิดถึง I คิดถึงคิดถึง
ใคร
ใคร
ครู
คุณ
อืมครูก็ครูต่ออ่ะ ฟ้าร้องครั้งนี้ เสียงดัง จะโดนมันนั่งตัดฉัน กามิน
จ๋า <laughs>
ไม่ทันนะเนี่ย คือจะถามว่า จะถามว่าคิดถึงใคร เจอจ๋าเข้าไป โอ้ย ไอ้ที่กามิน
Yes.
เอาเย็ดอะไร
No, no, no.
กามิน
จ๋า
อืมคิดถึงใคร
คิดถึงชาลี
ฉันก็ไม่ไม่เอาไหนเลย ไม่เอาไหนนะ ฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน กามินกามิน When you sing อ่ะ when when เมื่อไหร่ที่คุณร้องเพลงอ่ะ เพลงอะไรก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยูไม่ต้องเข้าใจ กามินร้องเพลงอะไรปุ๊บนะ ผม ผิดได้ตลอดเลย ผมต้องเปลี่ยนเพลงให้เขาแล้ว เวลาเขาร้องเพลงอะไรบางคนก็ว่าแบบว่า ผมหายไปไม่คิดถึงคิดถึง ผมเขาร้องเพลงอะไรเนี่ย ฉันมี I have I have a new song for you.
You song?
No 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 you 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 song อืมเพลงนี้คือไม่ต้องห่วง ไม่มีดราม่าแน่นอน เรื่องเรื่องว่าผมนู่นนี่ไม่ดี you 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 say you you sing a song with me okay?
Yeah.
เอ๊ะ บางระจัน
ปังอ่าอ่าอ่าอีกทีอีกที
บางระจัน
ปังละจัน
บางระจัน
ปังลูจัน
บางระจัน
ปังลูจัน
เกิดเกิดถ้าเพลงนี้เขาไปร้องแล้วยังคนยังมาแวะมามาด่าผมได้เนี่ยเอาเลยเออไม่อาจยืน
ไม่ไอจุน
อยู่ถึงวัน
อยู่จริงวัน
เพ็ญเดือน twelve
แผ่นดิน twelve
Yeah song um about love
About love.
อ่า yeah
Ah, okay, okay.
for you and me อืม when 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 you miss me you ร้องเพลงนี้โอเค
Okay,
you sing this song โอเค
okay.
บางระจัน
ปังละจัน
บางระจัน
ปังละจัน
บางระจัน
ปังละจัน
ไม่อาจยืนอยู่ถึงวัน
ไม่อาจอยู่ถึงวัน
เห็นเดือน twelve
แผ่นดิน twelve
เอออืมน่ารักมาก
You too.
อืม Have you eat Garmin
Yeah.
กินข้าวกินข้าวยัง
No, I'm not dinner. I'm not eating.
อ๋ออยู่รอ
Lunchtime, lunchtime hamburger and finish nothing.
โอ้ morning
Yeah, uh, morning, morning. No, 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 no. Uh, lunch, lunch.
อืมอืมคนอะไรสวยมากเลยนะครับผมดูสภาพผมเลยอ้าย Wait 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 me oh next month you come เดือนหน้าถ้าคุณมาไทยแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ต
Supermarket.
your supermarket
<laughs> I want to go.
น่ารักไหม Today I'm handsome
Yeah, very good. Your dress very handsome, cute, my style.
อยู่หรอกเออเออเดี๋ยวผมจะเป็นเหมือนวันแรกให้เพื่อนๆดูนะวันแรกผมทำยังไงนะเฮ้ยนี่ผมผมอยากให้เขาดูนี่มากเลยอืมคิดถึงวันนี้แป๊บนะ
คิดถึงวันนี้
First time we talk we meet นี่น่ารักมากเลยคนนี้อยู่ไหนเนี่ย เพื่อนกดตามไปเลยนะช่องนี้กดตามไปเลยนะเนี่ยอ้าวอยู่ไหนอะตามไปปุ๊บคนนี้น่ารักมากแล้วเดี๋ยวเรามารักกันใหม่
Hi, nice to meet you. Thank
Yes, I know, I know.
Hi.
น่ารักจังเลย
추천에 떴나요, 제가 혹시? <laughs>
น่ารักมากเลย
Yes, I know.
Hi, love you forever.
เหมือนเด็กอายุสิบเจ็ดเลย ดูดิ
Thank you, like you.
น่ารักป่ะ
Hair
เออ
thank you.
อ่า First time we meet we talk
Oh my god, 나 무슨 외국 인 추천에 떴나요?
with my friend เมื่อวานผมไปสารภาพในรายการนะครับว่าจริงๆเนี่ยผมผม ผมอะเล่าเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังต่อหน้าเขาเลย First first time I my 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 friend Charlie Family ที่ท่านแบก Charlie Family ไปดูกามินอะนะ ผมแบบผมพูดนี้เลยนะผมก็พาเข้าไป ผมสารภาพว่าวันนั้นอ่ะ ผมทิ้งลูกทัพ แล้วผมก็ก็กลับไปนอนนะครับ พอพอรู้ว่าลูกทัพแบบไปอยู่ในห้องแล้ว ผมก็พิมพ์
Yeah, I know.
안녕하세요 แล้วก็ปล่อยลูกทัพพิมพ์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 กับกามินไปนะครับ แล้วผมก็กลับไปนอนนะครับผม
Time, first time.
Yeah, first first time we talk we mean
Yeah.
อืมอ่ากามินอยู่
Remember, remember.
ทำแป๊บนึงนะทำอะไรตึ๊ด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 นายหญิง <laughs> คาปูชิโน่
Cappuccino.
กามินผมบอกเลยเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคนอกแตกตายนะครับหลายคนทำไมน่ารักแบบนี้ทำไมน่ารักแบบนี้
ลังอืมไม่เข้าใจ
<laughs>
<laughs>
แน่กามิน
Yes.
샤워 좀 해.
<laughs>
Please 샤워 좀 해. No, no one minute, okay? <laughs> No. If you long hair, I like you. If you short hair, I'm very like you. If you not shower, I'm like you. <laughs>
Thank you.
But
Okay ค่ะขอบคุณค่ะ Okay, five minute, five minute shower. Okay.
อ่า one
Okay, five minute.
hour, okay?
Yeah.
Shower 좀 해. อืม
Okay ค่ะ
กามิน
Yes.
รู้ว่าคุณได้ยินมันไปแล้ว แต่ฉันจะพูดมันอีกครั้ง เดี๋ยวนี้น้อยตา
Here. Your heart in me. Oh. Okay, me too.
ฉัน ให้เสื้อคุณ <laughs> หยอกหยอกหยอก
Charlie, me too.
เฮ้ยควักอะไรตกใจหมดเลย <laughs> โอ้โหใจหายวับโอ้ยเพื่อนๆเกือบช็อก ตกใจหมดเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ใจหายแวบเลย <laughs> ขำอะไรกันตกใจไปกับผมมาผมถามหน่อยตกใจกันมา
Thank you, Pirek.
เนลินนาโท
Say, Charlie, Charlie,
ครับ
you join shower, join shower. 두루두루.
อ่า วางมันข้างๆก็ก็ดีตกใจกันหมดตอนนี้เพื่อนๆช็อกหงายหงายหงายหลังกันไปหลายคนนะครับเฮ้ยลืมไว้เราต้องมีสตินี่หว่าแป๊บนึงเฮ้ย
찰리 당황했어. 찰리는 당황했습니다. <laughs> Are you okay?
Not okay. I'm hurt my heart. เออ Hi come in please help me. อ่า help me please come in. อืม
กามิน
หากระดาษก่อน อันนี้กามิน
Yeah.
เฮ้ยเดี๋ยวผมลองลองซ้อมว่าขอบคุณปลาหางนกยุงมากเลยนะครับผม อ่าอ่า แล้วก็หัวใจดวงเล็กดวงน้อย ซ้อมซ้อม สมมุติว่าตอนนี้เป็นตอนที่ ที่ไม่ได้มีใครดูเราอยู่ Only you and me now. Only you and me.
You and me?
อืม
What? My culture.
No, you don't you don't see you see me, only me.
Yeah. Uh, okay, okay, okay. Now, Donny, you eyes, I see.
Yeah.
Mm, <laughs> You only alone. You only alone. Not, not uh, you don't. Uh, also, also, also. Not, not join.
Yeah.
You okay?
Mm, I'm only me now.
You okay?
Hey, come in.
You okay? Uh, uh, also no.
One more, please. Hmm. Come. Mm. Ah.
Oh my god, my heart. 뚝딱, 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 뚝딱.
Your heart, my heart. น่ารักน่ารักนะครับผมเบเบด้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ thank you.
หางนกยุง
Oh,
มากเลยนะครับผม You you have new song you sing for for me?
she new song?
You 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 have new song?
Yeah, I I I like uh, this song. Uh,
Yeah.
do you know?
No. <laughs> ก็อยู่ยังไม่ Come in.
Yes.
Can we can we dance one song? You can dance now. Dance, dance, dance.
Okay, okay. Good, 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 good. You, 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 you song, please.
Come.
Okay.
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ